พี่ฟ้าเปลี่ยนผมหลายช็อต ช็อตยืด ช็อตทำสี ช็อตดัด ผมเลยชอบเสีย ฟ้าใช้ Sunsilk Power Shot Treatment ด้วยพลังแอมพูเข้มข้น ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้สวยปัง ลองฟรี 5 ล้านช็อตถึง 31 ธันวาคมนี้
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโกร 3D Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
กังวลเรื่องสุขภาพช่องปากจัง
ไม่ต้องกังวลครับ ผมแนะนำ Colgate Total สูตรเพื่อช่วยปกป้องที่ดีที่สุดของเรา ช่วยจัดการคราบแบคทีเรียต้นตอปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น 3 เท่า Colgate Total ช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
ส่งซองทาโร่ให้เราจัดการเป็นขยะเชื้อเพลิงลุ้นโชคทุกเดือน ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2569 ส่งเลย
นะ
ก็รู้จักเพราะแพรเนี่ย
<laughs> จริงๆเขาเป็นคนที่ต้องเป็นคนอะไรนะเขาเข้าใจนวัตกรรมมากกว่าแพรแต่ว่าพี่เนี่ยเป็นคนไปรู้จัก เจ้าของของ Coral Life เพราะว่าเป็นลูกค้าที่เคยทำงานร่วมกันมาเมื่อ 10 ปีที่แล้ว จนมาวันนี้เขาก็บอกว่าเขาทำอย่างหนึ่งสำเร็จปรากฏว่า มันคือนวัตกรรมการทำอากาศสะอาดในอาคาร
ก็ดีมากอะมันไม่ใช่แค่ อากาศสะอาดแต่ว่ามันช่วยลดค่าใช้ไฟด้วยเหมือนกันค่าไฟของเราต่อเดือนเนี่ย
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น total solution ที่เขาสามารถทำได้ให้กับบ้านทุกไซส์เลย ตั้งแต่ 40 ตารางเมตร ไปจนถึงไซส์สนามบินเป็นแสนตารางเมตร แต่ว่าอย่างของที่เนี่ย ด้วยความที่มันเป็นบ้านสำเร็จใช่ไหมคะที่เราซื้อมาสิ่งที่มันตอบโจทย์เราก็คือเครื่องหมุนเวียนอากาศ Zehnder ซึ่งเราก็ซื้อมาติด
สิ่งที่เห็นเลยก็คือเหมือนแอร์มันทำงานแบบเบาลงอะเราเปิดแบบ 25.5 อย่างนี้ยังโอเคเลยครับ
มันไม่อับอะ
แต่อันนี้มันเอาอากาศข้างนอกเข้ามาข้างใน
แล้วเอาข้างในออกข้างนอกด้วย ข้างในที่ไม่ดีเอาออกไปด้วย มันก็คือแบบชีวิตเปลี่ยนมากอะ อย่างเครื่องนี้จะเห็นว่าค่า PM เหลือ 3 แล้วก็ค่าคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ 624 แต่ว่าเนี้ยก็จะอยู่ถูกควบคุมอยู่ในปริมาณที่แบบเหมาะสม ถ้าเกิดคนเยอะค่าคาร์บอนไดออกไซด์มันเพิ่มขึ้นอ่ะ เดี๋ยวมันจะปรับของมันเอง แล้วก็เนี้ยเป็นอุณหภูมิในบ้านจะเห็นว่า 25 ข้างนอก 31 บังคับได้เลยจากมือถือ อยู่ที่ไหนก็ดูได้หมด แต่ว่าเครื่องนี้เปิดบอกไปเลยไม่ต้องปิด เปิดไปเลย 24 ชั่วโมง ไม่ต้องปิดเครื่องด้วย ง่ายสุดๆ
ห้ามไอเย็น
ไอวีน้ำเก๊กฮวย สูตร original
สู่การเดินทางครั้งใหม่ เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ไปด้วยกัน ซื้อ Hilux Travo ทุกรุ่น ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งลุ้นรับโปร 3 ต่อ ถึง 31 ธันวาคมนี้
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
ความงามที่แท้จริงมักจะก่อกำเนิดจากธรรมชาติที่เรียบง่ายบริสุทธิ์บางครั้งคำตอบของผิวที่ดีอาจซ่อนอยู่ในความเรียบง่ายของธรรมชาติที่มักจะถูกมองข้ามเราไม่ได้แค่ปรารถนาให้ผิวแลดูอ่อนวัยลง แต่อยากรู้สึกมั่นใจในผิวที่เปล่งประกายในแบบของเรา
สนใจสั่งซื้อสินค้า โทร 02-114-6868 หรือ add ไลน์ @anuithailand พิเศษถึง 31 ธันวาคม 2568
มาม่าโอเครสผัดไข่เค็ม
อันนี้ชอบสุด
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้อง Darlie Double Action มี Darlie Mint สกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย 99%ปากหอมทันที ต้อง Darlie Double Action ใช้เลย
ตำรวจแถลงจับกุม 6 คนร้าย บุกงัดตู้คอนเทนเนอร์รถไฟ สถานีรถไฟหาดใหญ่ ระบุยังมีกลุ่มผู้ก่อเหตุอีกหลายคน เบื้องต้นจากการตรวจสอบ พบว่ามีเบียร์ในตู้กว่า 7,000 ลัง มูลค่าความเสียหายกว่า 4 ล้านบาท ซึ่งตำรวจจะสอบสวน และขยายผลจับกุมผู้ก่อเหตุเพิ่มเติม มาดำเนินคดีทางกฎหมาย
รู้ด้วยอาปาเช่ มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love อาปาเช่
ศิระขอจอยกว่านี้
ได้ครับ
จอยกว่านี้อีกจอยที่อีก
จอยดีจอยดี อย่างนี้ต้องเล
เล่กรอบอร่อยจนทุกคนจอยกันที่สุดเลย
อยากจะบอกว่ารัก รักเธอ เธอได้ยิน
ยำยำสูตรเด็ด เด้ง เด็ดเกินต้าน ต้องลอง
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
แลคตาซอย งาดำเข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก